สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับช่องนิวัฒน์เบต้าฟาร์มครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำ น้ำเขียวสูตรใหม่นะครับเพราะว่าผมได้สั่งอามิอามิมาทาง Shopee นะครับ จะลองทำดูว่า จะ work หรือไม่ครับ ส่วนที่เพื่อนๆเห็นก็เป็นน้ำเขียวที่ทำด้วยกากน้ำตาลนะครับ เพราะว่าที่ผมทำอยู่ใช้ตลอดก็เป็นกากน้ำตาลนะครับไม่ได้ใช้อามิอามินะครับเดี๋ยวถ้ายังไงก็ไปติดตาม ดูสูตรใหม่กันเลยครับว่าจะได้ผลยังไงครับทดลองไปพร้อมกันเลยครับ นี่นะครับเพื่อนๆเป็นสีกะละมังนะครับ ที่เราจะทดลองสูตรใหม่กันวันนี้นะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็ผมเปิดน้ำใส่กะละมังก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยนะครับ รอให้น้ำเต็มแป๊บนึงครับ นี่นะครับเป็นส่วนผสมที่เราจะทำกันวันนี้นะครับก็มี2อย่างแค่นี้นะครับเพื่อนๆก็มีปุ๋ย ยูเรีย 1600 แล้วก็เป็นอามิอามินะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงไปดูส่วนผสมกันเลยครับ เรามาดูวิธีทำกันนะครับเพื่อนๆ ปุ๋ยยูเรียผมใส่3ช้อนโต๊ะนะครับ 1 2 3แล้วก็ ส่วนอามิอามิก็ เท่ากันนะครับ1 2 3ใส่เสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันนะครับเพื่อนๆหน้าตาก็ออกมาประมาณนี้นะครับสีเป็นสีเขียวอ่อนๆนะครับสีเขียวขุ่นๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มีสายออกซิเจนก็ใช้เป็นคนเอาเช้าเย็นก็ได้นะครับแต่ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีก็ใส่ปั๊มใส่สายออกซิเจนเลยนะครับ ช่วยประหยัดเวลาเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่อีก3กะละมังกันเลยครับ เนี่ยครับก็เสร็จเรียบร้อยครับเราก็ทำการนำเอาสายออกซิเจน มาเติม อากาศเข้าไปใน หัวเชื้อ คอเรล่าของเรานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดู อีก5วันนั้นนะครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ